สะพานปลาอ่างศิลาค่ะ วันนี้ลมเย็นสบาย ที่เห็นข้างหน้านั่นคือเขาสามมุกค่ะ อันนี้มีรูปปั้นหินอ่อน ลมค่อนข้างแรงนะคะ เครื่องอาจจะสั่นไหวนิดหน่อย ที่เห็นข้างหน้าก็คือตลาดปลาอ่างศิลาค่ะ อันนี้เป็นรูปปั้นหินอ่อน คนถือปลา ปลาสองตัว อากาศดี ไอ้เพิ่งเคยมาเหมือนกัน เรือประมงนะคะ ประมงชาวบ้าน มาเดินเที่ยวกันค่ะ